นะสวัสดี ทุกท่านนะคะสวัสดีผู้ชมทาง Facebook แล้วก็สวัสดีผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ได้เวลาของการฝึกฝนแล้วก็ พัฒนาตัวตนต่ออย่างต่อเนื่องนะคะกะว่า จะ ไลฟ์นะคะอาทิตย์ละสองครั้งนะคะน่าจะเป็น วันศุกร์นะคะวันศุกร์ตอนหัวค่ำนะคะประมาณสองทุ่มนะคะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์นะคะประมาณสองทุ่มเหมือนกันหัวข้อนะคะ หัวข้อที่เจ๊จะพูดต่อไปนี้ก็คือ in trend นะ in trend in trend ตั้งหัวข้อโปรยหัวหัวพาดหัวข่าวไปก็ได้รับความสนใจพอสมควรเจ๊อยากจะสื่อสารนะสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนที่กำลังถูกกักตัวณปัจจุบันณขณะนี้อยู่นะคะว่าเราจะต้องประพฤติตัวหรือว่าปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะให้สิบสี่วันนะคะสิบสี่วันเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะสิบสี่วันนะเวลามีสมมติว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็เขาให้เรากักตัวสิบสี่วันนะคะอันดับแรกทุกคนนะในความรู้สึกของปุถุชนนะคะการที่เราเป็นปุถุชนเนี่ยเวลาเราจะคิดอะไรที่มันแบบว่า คือสวนกระแสหรือว่าผิดจากความเป็นจริงนะคะมันก็จะใช้เขาเรียกว่าอะไรจะใช้กำลังนะใช้ สติปัญญานะแล้วก็ใช้ความรู้นะแล้วก็ พูดง่ายๆว่าสรรพกำลังหลายๆอย่างที่มีอยู่ในตัวเรานะคะที่จะทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะสิบสี่วันฉันจะเป็นคนใหม่นะคะบางคนเนี่ยพูดง่ายๆเลยการที่เราจะคิดนะคะคิดให้ให้ตัวเองหรือว่าการคิดลบเนี่ยสำหรับปุถุชนคิดง่ายมากเลยนะคะแต่ถ้าเราจะทำอะไรในสถานการณ์ที่มันเป็นลบอยู่แล้วคิดให้บวกนะคะหรือว่าประคองอารมณ์หรือว่าประคองความคิดของเราให้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยสำหรับปุถุชนจะค่อนข้างยากนะคะแต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของทุกคนนะคะเพราะว่าสิบสี่วันฉันจะเป็นคนใหม่เนี่ยก็คือสมมติว่าเราทำงานบริษัทนะหรือว่าทำงาน ฝ่ายผลิตนะคะ เวลาเราไปทำงานนะเราก็จะเจอ เขาเรียกว่าอะไรจะเจอสังคมเดิมๆนะคะเจอเพื่อนกลุ่มเก่านะคะแล้วก็เจอบรรยากาศภายในที่ทำงานนะคะแล้วก็เวลาก็เท่าเดิมนะคะทำงานแปดชั่วโมงบางทีก็มี โอ ที นะแต่เวลาจะพักผ่อนก็แทบไม่มีนะคะพอโดนสิบสี่วันสำหรับการกักตัวเนี่ยส่วนมากก็จะคิดไปไกลเลยนะคะว่าจะเอาอะไรกินนะคะจะเอาอะไรกินแล้วก็ จะต้องทำยังไงต่อไปเพราะว่าปกติทำงานก็จะไม่พอกินอยู่แล้วนะอันนี้มันเป็นความคิดของปุถุชนซึ่งไม่ผิดนะไม่ผิดเพราะว่าสมัยก่อนถ้าเกิดว่าเจ๊ไม่ได้ มาพูดคุยกับตัวเองหรือว่ามาให้พลังนะพลังของภายในของตัวเราเนี่ยบ่อยๆเจ๊ก็จะคิดเหมือนทุกคนว่าโอ้โหสิบสี่วัน ฉันจะกินอะไรดีนะสิบสี่วันฉันไม่ได้ทำงานฉันจะทำยังไงดีนั่นแหละนะ มันคือวิเราจะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะซึ่งซึ่งแต่ละคนนี่บอกเลยนะมันเป็นโอกาสทองของการปฏิบัตินะคะไม่ใช่จะ ไม่ใช่จะเฉพาะ ทางโลกอย่างเดียวแล้วก็ทางธรรมด้วยนะคะสิบสี่วันนะจากการที่เราไปทำงานนะอยู่ฝ่ายผลิตนะก็จะฝ่ายผลิตจะไม่ค่อยได้ ใช้ ความคิดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะเป็นงานสำเร็จรูปเนาะแล้วก็พอเวลาพักเราก็เจอเพื่อนกลุ่มเดิมคุยเรื่องเดิมๆนะคะ สัพเพเหระนะคะก็ คนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นนะเออคนนั้นเขาโพสต์อย่างเงี้ยเขาหมายถึงใครเขาหมายถึงฉันหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของปุถุชนจริงๆนะคะสำหรับเจ๊มีความรู้สึกว่ามันมันเสียเวลาแล้วมันก็ไม่ได้เงินด้วยนะคะมันไม่ได้ตังค์แล้วก็ตัวเราเองก็ไม่ได้พัฒนาด้วยนะคะสิบสี่วันนะคะการที่เราแยกจากเพื่อนนะคะแยกจากเพื่อนแล้วก็มีบ้างนะที่เพื่อนจะโทรมาถามข่าวข่าวนะคะว่าก็ได้โอกาสของการ ของการปฏิบัตินะหรือว่าได้โอกาสของการที่เราจะพัฒนาตัวตนสิบสี่วันเพราะว่าเพื่อนนะคะก็ไม่มีใครที่จะโทรคุยกับเราตลอดกลุ่มเก่าใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็ต้องมีหน้าที่ของเขาจะต้องทำมาหากินแต่ว่าเราสิบสี่วันที่เราอยู่บ้านเนี่ยส่วนมากก็จะมีผู้นำชุมชนทำกับข้าวมาแขวนไว้ที่บ้านนะแล้วเราการที่ว่าเราจะหารายได้จากสิบสี่วันเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ขายออนไลน์นะคะแต่ส่วนมากพอโดนกักตัวแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจนะคะที่ จะทำงานหรือว่าจะหารายได้ทางออนไลน์นะแต่ว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรมันเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้มากกว่านั้นอีกนะคะนั่นคือนะคะเราสามารถที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะโดยที่ เราห่างจากเพื่อนกลุ่มเดิมแล้วเจ๊ไม่ได้บอกนะว่าเราอย่าไปคบเพื่อนกลุ่มเดิมนะเพื่อนกลุ่มเดิมไม่ดีไม่ใช่นะคะการที่เราจะมีความเป็นอยู่หรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะไม่ต้องอะไรเลยเอาเอาสั้นๆนะคะว่าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนบริษัทใหม่นะหรือว่าไปทำงานที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมเราก็ต้องไปหาเพื่อนนะในหมู่บ้านเพื่อนใหม่ ในหมู่บ้านของเรานะคะว่าเฮ้ยเธอทำงานอยู่บริษัทนี้ใช่ไหมฉันอยากจะเปลี่ยนงานไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งอะเธอช่วยให้ข้อมูลฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยแหละนะคะคือข้อมูลใหม่ความรู้ใหม่ในการที่เราจะพัฒนาตัวตนจาก เขาเรียกว่าอะไรสังคมเดิมๆนะคะเพื่อนกลุ่มเดิมก็ยังคบอยู่นะคะแล้วก็ คนกลุ่มใหม่นะคะ มันมันมีมันมีอ่าลิงก์นะลิงก์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวตนนะที่อ่าเขาเป็นประมาณว่าเป็นคนที่สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็เขาจะให้ข้อคิดเกี่ยวกับการคบเพื่อนนะคะการคบเพื่อนหรือว่าการมีสังคมใหม่เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราอ่ะมัน มันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะอ่าประมาณนี้นะคะแล้วก็ มันมีนะคะมันมีอ่า น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นแบบทำงานอยู่ฝ่ายผลิตนะคะหรือว่าทำงานที่แบบว่าไปเช้า กลับค่ำนะแล้วก็แทบจะไม่เจอใครเลยเจ๊กะแล้วนะคะว่าการที่เขาบอกว่าคุณจะต้องคบเพื่อนใหม่คุณจะต้องมีเพื่อนใหม่เพื่อนที่เก่งกว่าเราเพื่อนที่มีความ ใช้ชีวิตมีความสุขมากกว่าเรานะคะ มันจะต้องมีแน่ๆเลยว่าคนที่คิดไม่ออกว่าเอ้าแล้วเขาทำงานอยู่ฝ่ายผลิตเนี่ย เขาก็เจอเพื่อนกลุ่มเดิมๆแล้วเขาจะไปหาคนที่ประสบความสำเร็จแบบนั้นที่ไหนล่ะก็ในเมื่อเขาทำงานอยู่ที่เดิมกลุ่มเดิมๆนะเจ๊กะแล้วว่าจะต้องมีคนเข้ามาแบบถามแบบนี้ถามคนที่เป็นเจ้าของลิงก์ว่าแล้วผมจะไปหาคนแบบนั้นที่ไหนนะคะโอ้เจ๊แบบมีความรู้สึกว่าถ้าเจ๊เป็นเจ้าของลิงก์นะเจ๊จะเข้าไปตอบแทนแต่อันนี้เราก็เข้าไปตอบไม่ได้แค่แค่ดูเฉยๆนะคะว่าคนที่คิดแบบนี้มันมีจริงๆว่าไม่รู้จะหาทางออกยังไงไม่รู้จะไปคบกับคนที่ประสบความสำเร็จได้ยังไง วันนี้นะคะเจ๊จะเฉลยเลยก็คือในมือถือนั่นเองนะคะเพราะว่าการที่เรามีเพื่อนใหม่เนี่ยหรือว่าว่าเราคบเพื่อนใหม่เนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องเอาขนที่นอนหมอนมุ้งไปอยู่กับเขานะไม่ใช่นะคะเพราะว่าการที่เราคบเพื่อนใหม่ก็คือเรามีเพื่อนใหม่ก็คือเราได้คุยกับเขามากขึ้นนะคะเราได้ศึกษาความคิดของเขามากขึ้นนะว่าเงินเดือนเขาเท่าเราทำไมทุกเดือนเงินเดือนเขาเหลือนะแล้วเหลือแล้วเหลือเสร็จก็เอาไปบริหารจัดการนะคะไปลงทุนค้าขายอย่างอื่นได้ด้วยนะอันนี้คือเพื่อนใหม่นะคะที่ เราสามารถที่จะเรียนรู้กับเขาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานฝ่ายผลิตโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปคบกับคนที่ประสบความสำเร็จได้ที่ไหนในมือถือนะคะในมือถือนี่แหละนะคะเราเราศึกษาได้เลยจากคนที่ประสบความสำเร็จคุณไปค้นหาเลยนะใน YouTube ก็ได้นะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขามีความคิดยังไงนะสิบสี่วันบอกเลยนะคะว่า คุณไม่ต้องอย่างตอนนี้ที่เขาพูดกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะว่าการหาค่าเฉลี่ยของเพื่อนที่เราคบห้าคนนะคะ บางคนพอเห็น หัวข้อนี้นะก็จะต่อรู้สึกต่อต้านทันทีเลยนะคะว่า ทำไมอ่ะเราแล้วเพื่อนเราที่เราคบกันอยู่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขเราเคยยืมเงินกันเราเคยปรับทุกข์สุขกันเราจะต้องเลิกคบกับเขาเพื่อที่เราจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเหรออันนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนกลุ่มเดิมก็ยังคบอยู่แต่เราจะต้องมีเวลาที่จะศึกษาเพื่อนกลุ่มใหม่จาก มือถือนั่นเองนะจากมือถือก็คือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเลือกเอาว่าคุณจะ ดูใครเป็นต้นแบบนะเพราะว่า คือจะพูดว่ายังไงดี ปฏิกิริยาหรือว่าเซลล์สมองที่ทุกคนมีแต่ว่าทุกคนทุกคนมีอยู่แต่ทุกคนไม่เคยให้ความสนใจหรือว่าไม่ได้สังเคราะห์เอามาใช้งานจริงแต่คนที่ประสบความสำเร็จเขารู้นะคะเขารู้ว่าเขามีและทุกคนก็มีแต่เขาสามารถที่จะสงเคราะห์ออกมาใช้ได้นะนั่นคือ ปฏิกิริยาเซลล์สมองนะคะ หรือว่าปฏิกิริยา กระจกเงาภาษาอังกฤษเรียกว่า Mirror Mirror Neuron นะก็คือปฏิกิริยาก็ปฏิกิริยาของคนที่ คุณก็เป็นใช่ไหมอย่างเช่นเวลาเห็นใครหาวเราหาวตามเวลาเราเห็นใครทุกข์เราก็ทุกข์ตามนั่นแหละมันคือปฏิกิริยา การสะท้อนกลับนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามาเปรียบเทียบดีๆแล้วก็ไม่ต่างอะไรจาก ศาสนาของเรานะคะว่าคิดดีทำดีนะคะคิดดีสิ่งที่ดีก็กลับมาสู่ตัวเรานะคะจะประมาณนี้แต่ว่าทางฝรั่งเขาก็ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็ ดูให้มันก็คือเป็นงานเป็นการเขาอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่ว่าศาสนาของเราเนี่ย ปฏิกิริยาการสะท้อนกลับก็คือการคิดดีทำดีนั่นเองนะคะแล้วคลื่นความคิดนะคะมันมีพลังจริงๆนะคะอย่างวันเนี้ยเนี่ยอย่างต่างหูคู่เนี้ย เนี่ยคือเขาเรียกว่า มันคือ มันคือสิ่งที่พิสูจน์ได้เลยนะคะว่าสดๆเลยวันนี้ก็คือ เจ๊อยากได้ต่างหูคู่ใหม่นะอยากได้ต่างหูคู่ใหม่แล้วก็มีความรู้สึกว่าหาซื้อยากเหลือเกิน ใน Shopee Lazada ก็ไม่มีถูกใจเลยนะไม่รู้จะทำยังไงนะแต่รู้มาว่าโปรแกรมของ Facebook จะเป็นโปรแกรมที่อัดเสียงได้ด้วยนะเวลาเราพูดอะไรหรือเราต้องการอะไรเราอยากได้ผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโปรแกรมอัดเสียงแล้วสักพักหนึ่งผ้าไทยก็จะเด้งกลับมาเจ๊ก็ลองไม่พูดนะว่าเออเจ๊อยากได้ต่างหูที่ถูกใจแบบต่างหูออกผู้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออจะไปซื้อได้ที่ไหนนะไม่พูดนะเพราะว่าเจ๊กลัวว่า Facebook จะอัดเสียงแล้วก็ส่งลิงก์มาให้เจ๊ก็เขียนลงในกระดาษ เขียนลงในกระดาษคือใช้ความคิดใช้แรงสั่นสะเทือนนะเขียนลงในกระดาษว่าอยากได้ต่างหูสักคู่หนึ่งอะที่แบบจะใส่ไลฟ์สดแบบให้มันดูแบบโอเคหน่อยอะไรอย่างประมาณเนี้ย เขียนอยู่ประมาณ เจ็ดแปด รอบนะเขียนเขียนแล้วในในขณะที่เขียนก็เห็นภาพด้วยนะเห็นภาพต่างหูติดประมาณเนี้ยแล้วใส่แล้วก็โอเคสวยถูกใจประมาณนี้นะไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ลิงก์ ลิงก์ต่างหูนะคะก็ไหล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 ขึ้นมาให้เจ๊แบบเลือกเอาเลยว่าคุณจะเอาต่างหูทองคุณจะเอาต่างหูเงินหรือว่าคุณจะเอาต่างหูคริสตัลแบบนี้นะคะนี่แหละนะคือคลื่นคลื่นแรงสั่นสะเทือนนะของความคิดนะคะมันมีจริงๆนะคะมันมีจริงๆแล้วหลายคนพอรู้ว่าตัวเองจะต้องกักตัว สิบสี่ วันคิดลบทันทีเลยนะคะนั่นแหละคลื่นความคิดของเขานะคะจากที่อยู่ข้างบนนะคะก็ดิ่งลงมาข้างล่างทันทีว่าฉันจะเอาอะไรกิน ฉันจะเลี้ยงให้จะหาเงินที่ไหนให้ครอบครัวนะคะคิดไปแบบนั้นเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดนะเพราะว่าอันนั้นมันเป็นความรู้สึกของปุถุชนแต่สำหรับเจ๊แล้วเนี่ยถ้าเป็นเจ๊นะบอกเลยนะคะว่าการที่กักตัว สิบสี่ วันเนี่ยก็คือโอกาสทองนะที่เราจะได้กลุ่มเพื่อนใหม่นะพอคนที่ถูกกักตัวบางคนนี่แบบซุดเลยนะซุดเลยแบบไม่รู้จะทำยังไงต่อไปชีวิตนี้ฉันจะทำยังไงแต่หารู้ไหมว่าถ้าเขาเข้าใจกฎเรื่องกฎแรงดึงดูดดีพอ สิบสี่ วันเนี่ยสามารถทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตได้เลยเจ๊เชื่อมั่น เพราะว่าอ่าอย่างไลฟ์ที่แล้วเนี่ยมีคนที่ดูเจ๊อยู่นะ แล้วก็เขาเปลี่ยนจริงๆนะสามคนที่เจ๊เห็นในเฟซน่ะเขาเปลี่ยนเลยเขาเปลี่ยนเลยก็คือเขาโพสต์ภาพมากขึ้นเขาขายอาหารเขาโพสต์ภาพ มันจะมีออเดอร์หรือไม่มีออเดอร์ไม่รู้ แต่เขาโพสต์ภาพจริงๆนะเขาโพสต์ภาพจริงๆ แล้วบางคนก็บอกกับเจว่าไลฟ์สดแน่นอนนะคะ ตอนนี้เขาก็เตรียมตัวแล้วคือ warm up นะคะ warm up ตัวเองแล้วก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็ส่งคำถามมาถามเจว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาจะไลฟ์เรื่องนี้นะ เจก็บอกเขาว่าเออเนี่ยไปหาตรงนี้ตรงนี้มา แต่ว่าคิดว่าถ้าเขาคงจะถามเจแค่ ครั้งสองครั้งแล้วก็ครั้งต่อไปเขาน่าจะเก่งแล้ว เพราะว่าแค่เขาคิดว่าเขาจะต้องลุกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะพัฒนาตัวตน เจ๊บอกเลยนะว่าถ้าคุณกล้านะ ถ้าคุณกล้าที่จะออกจาก comfort zone นะ คุณมีโอกาสที่จะรวยแล้วคนที่ดูอยู่เนี่ย หลายคนเก่งกว่าเจ๊ด้วยนะ ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำจริงๆ แล้วก็โฟกัสได้จริงๆนะคะ สิบสี่ วันฉันจะเป็นคนใหม่เนี่ยเกิดขึ้นได้แน่นอนนะ แล้วก็ การที่ว่าเราห่างจากเพื่อนนะ แล้วก็ให้เวลากับคนที่ประสบความสำเร็จคุณเลือกเอาเลยนะคะว่า คุณจะศึกษาชีวิตของใครนะคะ แค่คุณศึกษา คนที่ประสบความสำเร็จคลื่นความถี่หรือว่าพลังงานของคุณน่ะในความคิดของคุณน่ะ มันทำงานแล้ว มันทำงานเรียบร้อยแล้วที่จะพร้อมที่จะพัฒนาตัวตน บางคนจุดติดเลยนะคะสามคนบอกเลยว่าไลฟ์ที่แล้วเนี่ยสามคนเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าหน้าเฟซเขาเปลี่ยนเลยเขาเปลี่ยนเลยนะคะเขาเขาโพสต์เขาโฟกัสนะเขาโฟกัสมากขึ้น ไม่ทำให้แบบว่าสิบสี่วันกับการกักตัวเนี่ยมันมีอุปสรรคในการที่จะ ใช้ชีวิตต่อไปหลังจากปลดล็อกสิบสี่วันแล้วที่จะต้องไปเจอเพื่อนนะหรือว่าจะต้องไปทำงานที่ใหม่หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะเพราะว่าสิบสี่วันเนี่ยเขาได้จูนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนที่สำเร็จแล้ว แต่สำหรับเจ๊แล้วนะถ้าจะถามว่า เจ๊จูนยังไงถ้าเกิดว่าเป็นสิบสี่วันที่เจ๊ถูกกักตัวนะ เจ๊จะบอกเลยนะคะว่าแต่แต่ละคนอาจจะว่าเจ๊เชยนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นความคิดของเจ๊จริงๆแล้วเจ๊ก็คิดอย่างนี้มาตลอด มาตลอดเลยแล้วก็ทำให้หน้าเฟซประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะอย่างที่เขาพูดกันว่า ต้องหาเพื่อนห้าคนนะคะที่ประสบความสำเร็จเพราะว่า เพื่อนห้าคนจะก็คือค่าเฉลี่ยของความร่ำรวยของเราที่เขาพูดกันแบบนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าเป็นเจ๊เนี่ยเจ๊มองว่า บางทีห้าคนมันก็เยอะเกินไปสำหรับเจ๊นะ เจ๊แล้วแต่แล้วแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะคะถ้าเกิดว่าเราจะเป็นคนใหม่เนี่ยเราจะต้องบูสต์อะไรบ้างบูสต์อะไรบ้างนะ เจ๊จะเอาตัวอย่างของเจ๊ที่เจ๊ประสบมาเนี่ยเอามาเล่านะแล้วก็ ทำให้เจ๊ประสบความสำเร็จแล้วก็มีวันเนี้ยเจ๊ทำยังไง เจ๊จะไม่พูดว่าห้าคนนะ เจ๊จะพูดว่าห้าสิ่งห้าสิ่ง สามสิ่งแรกเลยคือเกราะป้องกันตัวของเรา เกราะป้องกันตัวเหมือนกับเหมือนกับว่าเวลาเราจะไปทำงานนะเราก็จะต้องแต่งตัวให้รัดกุมนะเพื่อที่จะได้ออกไปทำงานอยู่บนรถเมล์แล้วก็ต้องแต่งตัวให้รัดกุมอะหรือว่า จะต้องใส่แมสปิดแมสแฟต face shield อะไรประมาณนี้นะเจ๊จะให้สามสิ่งนี้คือเกราะป้องกันป้องกันตัวเองนะคะก็คืออย่าว่าเจ๊เชยนะเพราะว่าเจ๊คิดอย่างนี้จริงๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามสิ่งนี้แหละ ที่เจ๊ยึด ยึดเลยยึดเลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเลย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทิ้งไม่ได้นะทิ้งไม่ได้ ทานนะคะทาน ทานการทำทานนี้ก็ทิ้งไม่ได้แต่หลักๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องคือเอามาเป็นอารมณ์บ่อยๆนะคอยเตือนสติคอยเตือนตัวเองเพราะว่าเงินที่เราได้มาหรือว่าทรัพย์สินที่เราได้มาเนี่ยมันต้องไร้มลทิน มันต้องไร้มลทินเจ๊จะให้ราคาตรงนี้มากเลยนะคะต้องไร้มลทินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จากที่เขาบอกว่าคบคนห้าคนคือค่าเฉลี่ยแต่เจ๊ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเจ๊คิดว่าสาม สามสิ่งละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ๊จะยึดตรงนี้เป็นหลักนะแล้วก็สี่ กระโดดมาเป็นสี่เลยสามสิ่งนี้ก็โหฉลาดสุดๆแล้วอะถ้าคุณศึกษาดีๆนะคุณสวดมนต์ภาวนานะแล้วก็ทานศีลภาวนาคุณได้นะคะหรือว่าจะศีลสมาธิปัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละนะที่เจ๊ยึดมาตลอดแล้วก็ระลึกเป็นอารมณ์ตลอดทำให้เจ๊มีวันนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะคะที่ ยึด ยึดหลักหรือว่า เอาไว้ศึกษาในระดับจิตใต้สำนึกนะนั่นคือปราชญ์ นักปราชญ์นะคะจะเป็นฝรั่งหรือจะเป็นใครก็ได้นะคะที่เรามีความรู้สึกว่าเขาฉลาดคุณไปลองไปศึกษาดูเยอะแยะมากมายนะที่ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็เจ๊จะเลือกคนที่ ที่ไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วอะที่แบบเป็น signature อะแบบความรู้ของเขาหรือว่าความคิดของเขาตกผลึก เจ็ดแปดสิบ ปีก็รู้สึกว่ายังไม่เชยอะแล้วที่สำคัญความคิดของเขาไม่ได้ขัดแย้งกับเสาหลักของเจ๊นะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ส่วนห้านะคะไม่ใช่ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยของห้าคนนะสิ่งที่ห้าก็คือ กลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะกลุ่มคนรุ่นใหม่ว่าคนรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยเขาคิดอะไรกันนะเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องตกผลึกความรู้ของเราเนี่ยที่เราสะสมมาจนจะเข้าเลขหกแล้วอ่ะ เราจะต้องศึกษาคนกลุ่มใหม่ว่าเขาคิดยังไงเขาคิดยังไงกับ เขาคิดอ่านยังไงหรือว่าเขามีความคิดยังไงมีความเห็นยังไงกับ เหตุการณ์ปัจจุบันนะหรือว่าการที่เราจะทำงานเราจะทำค้าขายนะคะแล้วว่าเราจะต้องศึกษาว่าคนกลุ่มใหม่เนี่ยเขาคิดอะไรกันนะแล้วเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรกันอันนี้คือการสังเคราะห์และประมาณนี้นะคะสิบสี่วันฉันจะเป็นคนใหม่นะ กักตัวสิบสี่วันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราตกอับนะคะเพราะว่า นิวเลอร์ มิลเลอร์นิวรอนหรือว่าปฏิกิริยาเรือนกระจกนะคะที่เราศึกษา ความมั่งคั่งของใครนะสิ่งที่เราศึกษามันก็จะสะท้อนกลับมาหาเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ คงสมควรแก่เวลานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ฟังกันจบแล้วก็ขอขมากรรมนะคะ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาในคลิปนี้ทำให้ใครไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่าขัดเคืองใจก็ต้องขอขมากรรมไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณที่ฟังจนจบค่ะ บ๊ายบายค่ะ